ไงครับมาดูวิธีทำปลาแบบบ้านๆครับผม วันนี้เราจะกินอาหารแบบบ้านๆครับปลาย่างเกลือ ดูวิธีทำปลาเขานี่การพอกเกลือเขาเป็นยังไงนะครับ ดูวิธีการทำเลยครับ ดีแตกแล้วพี่
อืม
<laughs>
อะไรก็ล้างเอา
ตัวใหญ่เหมือนกันนะพี่ พี่ได้จากไหนที่ปลาเนี่ย
อ๋อในท้องร่องนี่แหละ
ไปทำไงได้มาครับเนี่ยพี่
หวานแห
โอ้โหเยอะมากขนาดนั้นเลยนะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตัวถึงครึ่งโลไหมพี่
ครึ่งโลกว่า
อืมครึ่งโลฝ่าเลย หน้าสองตัวน่าจะโลฝ่าได้นะพี่นะ
ได้น่าจะโลครึ่ง
อืม เดี๋ยวเรามาดูวิธีพอกเกลือนะครับ ล้างเครื่องเทศเดี๋ยวกันล้างเครื่องเทศเยอะ
นี่
ง่ายๆบ้านๆนะ
อืมจะใช้ไปมะกรูดยัดเข้าไปเกลือโรย
อัดไปอ่ะ เดี๋ยวดูวิธีการยัดเกลือเขายัดกันแบบไหนไม่รู้เนี่ยหรือว่าพอกตามตัวเฉยๆครับทำอยู่อ่าเราดูวิธีการพอกเกลือนะครับ พอพอกดันจาก เกล็ดล่างขึ้นไปเหรอพี่ ใช่ไหม หรือว่าพอกธรรมดาครับ โหดันให้ให้
รูปย้อนย้อน
อ๋อรูปรูปย้อนๆใช่ไหม
มันได้เข้าเนื้อเกล็ด
ไม่เอาลูกไม่เอา
อ๋อ
ไม่เอาไม่เอาเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ ไปไปมัมมัมเลย
อ๋อรูปย้อนๆขึ้นไป
ไปมานี่มา ไป ขึ้นระบินระบินขี่ระบิน เดี๋ยวกูใส่เท้ากัน เดี๋ยวกูใส่เท้ากันไหนขี่ระบิน
อืมทำแบบนี้เองนะ
กูเต่าเต่าเต่า
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ขึ้นระบิน
เลี้ยงไว้นานเหรอครับพี่
ก็ปล่อยไว้ตามธรรมชาติอยากกินก็ตกขึ้นมากิน แหเหวี่ยงขึ้นมากิน
อ๋อเกาขุดมันให้เข้าเข้ายัดเข้าในเนื้อเลย
อืม
เข้าย้อนเกล็ดเข้าไปเลย
ตายยัง ตายก่อนตาย
อืม
ยิงยิงตาย ตายขี่ม้าแล้ว แก้วไปแล้ว เออแก้วไป แก้วไปเที่ยว
ไฟเราได้ที่แล้ว เราเตรียมย่างได้จะรอปลาก่อนรอก็อันนี้ก่อน นี่เราดูวิธีการย่างปลานะครับ แบบบ้านๆ
กลิ่นออกแล้ว
อ่าดูเปิดหน่อยครับ
นั่นน่ะ
อ่าเรา
ทีมา
เราเริ่มทำกันเปิดแล้วล่ะ
ไฟมันแรง
ไฟมันแรงไปเหรอพี่
อืม
อืม
ไม่นะยังไม่รัด
อืมสวยนะพ่อกลืนที่ว่ามันยัดเข้าไปในในเกล็ดนะมันก็พองออกมา ครั้งหน้าครับเดี๋ยวผมมาทำปลาช่อน อบสมุนไพรหรือปลาช่อนพอกดินอบสมุนไพรให้กินนะครับ ให้ดูกันนะครับว่าวิธีทำเป็นยังไงนะครับ
เป่าได้ข้างหน้า
อ้าวเรากลับแล้วปลา
มึง มึงไปกวดมันไม่ทันหรอก
เป็นไงครับน่ากินไหมเนี่ย โคตรน่ากินเลยอ่ะ เดี๋ยวไม่ทำน้ำจิ้มเลยเนี่ยเราทำน้ำจิ้มกัน
อร่อย
ไปยัง ไงบ้างครับแห้งแล้วครับน่ากินจังเลย เป็นไงครับน้ำหยดควันขึ้นเลยครับ น่ากินไหมครับ
ตาเหลือไม่มีตัวอะไรมันได้
พี่ครับมันน้อยสุกถึงขนาดไหนครับถึงรับประทานได้ครับพี่
จะดูให้น้ำมันหยดนิดๆหยดมากมันเนื้อมันแห้งก็ไม่ดีอีก
อืมอาจารย์น้อยมีฉ่ำๆน้ำหน่อยถึงหวานใช่ไหม
ใช่
สงสัยนี่ต้องมาลากกินในน้ำเนี่ยจะอร่อยนะดูเลยเนี่ย <laughs> นะ ปลาอยู่ในน้ำต้องกินในน้ำเป็นไงครับปลาย่างเกลือครับของตั้มบ้านบ้านเป็นไงครับท่านผู้ชมน่ากินไหมครับ
เริ่มแล้วน้ำเริ่มหยดแล้ว
นี่ น้ำเริ่มหยดแต่ตัวเริ่มแห้งแล้วนะ น่าจะอร่อยน่าดูเลยเนี่ยปลาย่างเกลือสูตรตั้มน่ากินจังก็น่ากินจัง
อ่ะใครวางวาง
เริ่มหอมแล้วหอมมากเลยนะ
โอ้ย
หอมฉุยเลย
มาไม่ได้
แป๊บนึงนะไม่มีดูก่อนว่ามีไหม
ให้มาเลยพี่ร่อนเป็นบางบางชิ้น
เอาน้ำยาง
นอนแล้วเราจะไม่หลับตา
อ๋อไม่ไม่อาบไม่อาบ เรามีตีนะ ตีตี มันหลังหัก
อืมร้อนๆเลยครับ น่ากินมาก ยังไงครับท่านผู้ชมเห็นไหม โหตัวโคตรใหญ่เลย น่ากินมากเลย
ตายเลย ตายแล้ว